ทุกคนคะตอนนี้อ้ำอยู่ที่วัดม่อนกูเวนนะคะ เพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตเลย วันนี้ซีเป็นเขาเรียกว่าอะไร
คนขับรถ
คนขับรถให้มาเชียงใหม่แล้วอยากได้คนพาเที่ยวคนขับรถก็ทักหาน้องซีได้เลยนะคะ
ครับยินดีครับผม
อันนี้คือธูปอันนี้คือธูปโอลิมปิก
โคเพล
เดี๋ยวจะมาให้หวย FC ทุกคนตอนท้ายคลิปนะคะ กินแล้วรวย
เอาไปเยอะกันเลยคนเดียวเลย
ถูกต้อง ใครซื้อตามขอให้ถูกหวยงวดนี้นะคะ แล้วก็มาให้อ้ำด้วย คนละยี่สิบจ่ายมาถือว่าเป็นค่าบอกเลขไง อืมยังไง
แล้วถ้าไม่ถูกแล้วพี่อ้ำ
ก็ตัวใครตัวมัน อืม
ถ้าไม่ถูกพี่อ้ำต้องรับผิดชอบนะ
เราไปชอบอะไร เชื่อกันเองอันว่าใครเคยมาวัดนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกอ้ำด้วยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างชอบเหมือนกันหรือเปล่า
แล้วก็สมหวังหรือเปล่า
อืม
การงานการเงิน
อุ้ย โทน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า
มันเป็นน้ำมะพร้าว อร่อยทุกคนน้ำอะไรก็ไม่รู้
น้ำ น้ำเปล่าสมุนไพร
อะไรน้ำอัลคาไลน์ pH plus ผสมน้ำกลั่นใบเตยและใบย่านาง โอ้อร่อยอ่ะกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ น่ะ ต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs> แล้วก๋วยเตี๋ยวนี้นะทุกคน 40 บาทตอนแรกฉันก็นึกว่าแบบเออจะแพงแบบขายวิวขายบรรยากาศเนาะ40 บาทค่ะ ให้เยอะเลย ตุลาพฤศจิกาธันวา ถ้าสมมติว่ามีคนจะมาเที่ยวเชียงใหม่ซีแนะนำว่าไปเที่ยวที่ไหนดี
ซากุระเมืองไทย หรือพญาเสือโคร่งขุนช้างเคี่ยนครับผม
ที่ไหน
แต่ถ้านอนดอย แม่แตง เชียงดาว ผมแนะนำ
เม็ดแตงค่ะ เม็ดแตง
แต่ถ้าม่อนแจ่ม ก็คือใกล้เมืองหน่อย
อืม
โอเคหน่อย แต่มันไม่ค่อยเห็นวิวธรรมชาติ
อ่าฮะ เดี๋ยวสิบหกเจอกัน จะได้รู้ว่าใครจะรวยอ้าวเขาเขียนอยู่ว่ากวาดลานชีวิตจะดี สิ่งไม่ดีออกไป
สรุป ตัวเองต้องออกมาค่ะ